หนองประจักษ์คู่เมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมบ้านเชียง มรดกโลก 5,000 ปี ธานีผ้ามีคิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง คำขวัญจังหวัดอุดรธานี
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์ ตั้งอยู่บ้านบ่อน้อย หมู่ที่ 11 ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ได้เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 23 คน จำนวนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 66 คน จำนวนนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 34 คน รวมทั้งสิ้น 123 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 14 คน โดยแบ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 11 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยเน้นการปลูกฝังส่งเสริมให้นักเรียน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เป็นผู้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดจนใช้ปัญญาความรู้ ในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ต่อยอดองค์ความรู้ให้เป็นบรรทัดฐานที่จะพัฒนาไปสู่มาตรฐานการปฏิบัติของทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ครอบครัว และชุมชน สร้างเครือข่ายกับทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การติดตามความก้าวหน้า และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระหว่างภาคส่วนต่างๆ ตลอดจนเผยแพร่สู่สาธารณะ สร้างกระบวนการการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างมุ่งมั่น กระบวนการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน ไปสู่การปฏิบัติโดยมีแนวทางการบริหารงานดังนี้ 1. การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์ได้กำหนดนโยบายและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยการจัดศึกษาให้มีมาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีแผนงานดังนี้ 1. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. โครงการอบรมนักเรียนแกนนำและจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภายในโรงเรียน 3. บูรณาการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนาฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น 2. ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของผู้เรียน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. พัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถ ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างน้อย1หน่วยการเรียนรู้ใน1รายวิชา 3. พัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. มีเครื่องมือวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหน่วยการเรียนรู้ ที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การเห็นคุณค่าของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ดูแลช่วยเหลือ ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ชั้นเรียน มีจิตอาสา และดูแลทรัพย์สินของสถานศึกษา เคารพและให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นต้น 3. ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่สำคัญดังนี้ 1. กำหนดให้มีครูที่ปรึกษา และประจำชั้นเรียน เพื่อแนะแนวให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้วางแผนชีวิตของตนเอง เช่น กิจกรรมแนะแนวอาชีพ และการศึกษาในระดับชั้นต่อไป จัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียน สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเอง ได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน มีลักษณะอยู่อย่างพอเพียง เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กีฬา วัฒนธรรมท้องถิ่น ศาสนา เป็นต้น 3. โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดจิตอาสาและมีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนบ่อน้อยประชาสรรค์ดำเนินการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต ผู้บริหารและบุคลากรของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตน โดยยึดทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ 5. ด้านผู้เรียน จากผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านเกณฑ์การวัดประเมินผลการเรียนรู้ และปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ สังคม เศรษฐกิจ และด้านอื่นๆได้ดีขึ้น จากผลการปฏิบัติด้วยความรักและความสามัคคี เห็นคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและชุมชน ทำให้สถานศึกษาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่อง